ภายในกล่องก็จะมีอย่างนี้นะเป็นตัวลำนะครับตัวลำแล้วก็ ฝาครอบเนาะ ข้างในก็จะมีแผ่นไม้นะครับสำหรับ ติดแบตแล้วก็วางอุปกรณ์นะครับติดตั้งอุปกรณ์นะครับตัวนี้ดีนะครับคือข้างล่างมีที่จับด้วยนะครับเวลาปล่อยนะครับนี่นะ <laughs> โอเคเลยนี่เป็นช่องติดกล้องครับถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดไว้แบบนี้ นะครับ นี่ แล้วก็จะมี เป็นหาง ตั้ง2แผ่นนะครับ ปีกแล้วก็ปีกสองข้างแล้วก็แท่งสปาปีกนะครับแล้วก็เป็นชุด ใบพัดนะครับใบพัดแถมให้มา2ใบนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกแม่เหล็กนะครับที่มาติดตรงนี้เนาะสำหรับปิดฝาครอบนะครับ มี อะไรอีก มีแท่นมอเตอร์นะครับ นี่แล้วก็ฮอนต่างๆนะครับสายรัดแบตด้วย แล้วก็จะมีแถมกาวมาหลอดนึงนะครับแล้วก็ ตีนตุ๊กแกแล้วก็สายพ่วงสายต่อตรงนะครับ2เส้น แล้วก็สติกเกอร์นะครับ นี่ ลายของเขานะครับ อันนี้ปลายปีกก็จะมีสำหรับติดไฟนะครับ นี่นะใครจะติดไฟ LED ใส่ปลายปีกนะครับ นี่ข้างล่างก็จะมี ที่ร่องเดินสายให้นะครับตัวนี้ ลำนี้ servo จะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ servo จะอยู่ใต้ปีก มาประกอบกันเลยครับ ประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เหมือนของจริงเดะเลย <laughs> นี่นะครับ อันนี้เป็น โฟม EPO นะครับใช้กาวร้อนได้เลยนะครับมีไม่กี่ชิ้นนะครับประกอบง่ายนะครับตัวนี้ปีกกว้าง1เมตรนะครับนี่นะเดี๋ยวชุดไฟอยู่ด้านในนะครับ ลำนี้จะใช้มอเตอร์ 2204 นะครับ 2,300 kV นะครับใช้ใบ6นิ้วนะครับ ใบ6นิ้วที่เขาแถมมาให้นะครับ2ใบนะครับ เดี๋ยวนี้งัดก่อนแม่เหล็กแรงครับท่านผู้ชมนี่ ดูดแน่นเลย นี่ชุดไฟตรงนี้นะครับ ใช้ speed 30 แอมป์นะครับ speed control 30 แอมป์แล้วก็เดี๋ยวจะใช้แบตเป็นแบต3เซลล์นะครับ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับใส่ข้างในนะครับนี่พื้นที่กว้างขวาง ติดอุปกรณ์สบายเลยเหลือเฟือเลยนะครับ แต่ตามขอบมันนี้มันชอบฉีกนะครับก็จะใส่ ติดผ้าเทปใยสับปะรดเข้าไปนะครับนี่นะ ของเมืองไทยของเราดีครับที่เขาทำขายเขาจะติดผ้าเทป หุ้มทั้งลำเลยนะครับมันก็จะทนต่อการฉีกขาดนะครับเวลาตกนะครับแต่เสียอย่างเดียว ชุดไฟมาอยู่ด้านนอกนะครับ แต่ก็มีบางร้านนะครับที่ทำแบบนี้ของค่ายมิตรนิยมที่เคยเห็นนะครับ แต่อันนั้นก็ราคาพันนะครับ อันนั้นราคาลำละ 1,000 นะครับ หรือ 1,100 อะไรประมาณนี้นะครับ เคยเห็นนะ อันนี้ 550 รวมส่งครับท่านผู้ชม ถูกมาก แล้วก็สวยครับเนี่ย ใส่เข้าไปเงี้ย นี่ปิด ชุดไฟอยู่ด้านในครับ มาดูใต้ท้อง นี่ครับ เซอร์โวก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ สายฝังเข้ามาข้างหน้าเขาจะมีร่องให้นะครับ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ เจาะทะลุเข้าไปด้านในนะครับ ตรงนี้มันดีนะครับ เนี่ยมีที่จับปล่อยครับ เวลาปล่อยนี่จับตรงนี้นะครับ ปกติปีกบินเนี่ยต้องจับข้างๆนี่ หรือไม่ก็จับแบตข้างหน้านะครับ นี่อันนี้มามีแบบที่จับให้เรียบร้อยเลยนี่นะครับ ตรงนี้มี จุดที่ใส่ล้อนะครับ แต่ชุดซุ้มล้อนี่เขาไม่ได้แถมมานะครับ นี่นะตรงนี้ก็จะมีที่กัน servo นะครับ นี่กัน arm servo นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องโดนอยู่ดี <laughs> จริงๆน่าจะทำยาวมาถึงนี่นะครับ อันนี้ตรงจุดนี้นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ เวลาจะเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ แต่นี้พลาดไปแล้วครับ ติดกาวเรียบร้อย <laughs> ถ้ามอเตอร์ไหม้ก็คงจะต้อง กรีดนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดนะเละตุ้มเป๊ะอีกแล้ว <laughs> นะครับ นี่ครับใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ Lazada นะครับ นี่โอ้สวยงามเลย นี่ เครื่องบินโฟม EPO ปีก 1 เมตร ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปหน้าเรามาลองบินกันดูนะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ใครชอบเครื่องบิน บังคับที่เป็นเครื่องบิน DIY หรือว่าซื้อจากโรงงานแบบนี้นะครับ จะมาประกอบแล้วก็ ใส่ชุดไฟบิน ให้ดูสนุกๆ แล้วก็ จะมี บอกจุดข้อดีข้อเสียต่างๆนะครับ เกี่ยวกับแต่ละลำนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะซื้อมาเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ